นายแบบที่ต่อยมวยได้นิดหน่อย เห็นไม่บ่อยเดินแบบให้หลุยส์วิกตองอยู่ดีๆ เห็นอีกทีมาต่อยตีมวยไทยที่เวทีวันบัมปาร่าคูยาเต้ MUAYTHAI ECHO โผล่ไฟใหญ่ต้นกันยาก้าวเข้ามาหาบัมปาร่าเดินนายแบบสูงยาวเข่าดี ดีกรีอันดับสองในรุ่นมีคิวบู๊บุญกับชาโดสิงห์มาวิน ถ้าใครเข้าวินก็มีสิทธิ์ได้บินไปชิงแชมป์กับทวันชัยที่กอดเข็มขัดมวยไทยไว้ตอนนี้ มากันที่จุดเริ่มต้นของคนฝรั่งเศสครึ่งมาลี ประเทศนี้ไม่ได้ขายน้ำผลไม้แต่อย่างใด แกเริ่มมวยไทยจากการได้ดูองค์บากไง โทนี่จาแกดังไกลไปถึงต่างแดน บัมปาร่าเลยขึ้นแท่นฝึกมวยไทยในยิมแถวบ้านตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ที่ บี เอ็ม ที ซี บิก้ามวยไทย ก็หลงไหลในการใช้หมัดเท้าเข่าศอกมาตั้งแต่ตอนนั้น ได้ฟาดฟันมวยไทยในประเทศ จนได้แชมป์มวยไทยในยุโรป ต่อมามีโฉบเข้าประเทศไทยหวังก้าวข้ามไปอีกขั้นโดยการมามันที่ภูเก็ต เบ็ดเสร็จชกไป ยี่สิบแปด ไฟต์ชนะไปถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้ง และยังกลับไปคว้าแชมป์มวยไทย ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ ที่ฝรั่งเศส แต่เรื่องที่วิเศษคือระหว่างที่ชกมวย มีเอเจนซี่เข้ามาติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียว่าอยากได้เฮียแกไปเดินแบบให้แบรนด์ดังทั่วโลก บัมปาร่าคิดว่าโกหกตกเป็นคอลเซ็นเตอร์เลยเบลอๆไม่ตอบกลับ แต่พอรู้ว่าเป็นของจริงปั๊บก็รับทันที โดยหุ่นที่โคตรดีและแถมมีจุดขาย แกใส่กางเกงมวยไทยไปเดินในมิลานแฟชั่นวีคที่อิตาลี กลายเป็นที่ฮือฮาฮือฮาฮือฮา และงานก็เข้ามาแบบไม่ขาดสายโยกย้ายไปโชว์ลวดลายให้เบอร์เบอรี่ ต่อด้วยโอดหุ่นดีกับหลุยส์วิกตอง ขอลองเดินให้ดอเช่แอนกาบาน่า ก้าวเข้ามาซาร่าก็เคยแล้ว ล่าสุดแจวไปคาวินคาย โยกย้ายไปใส่ลาคอสส่วนกางเกงลาขึ้นแฮ่และกลายเป็นขึ้นหน้าปกแมกกาซีนอีกมากมายบนโลกใบนี้ เรียกได้ว่าทำได้ดีทั้งสองวงการ เพราะไฟล่าสุดแกก็ทะยานไปน็อกพี่โจณัฐวุฒิที่เคยเกือบหยุดตะวันฉายมาได้ เรียกได้ว่าไม่ง่ายแล้วสำหรับชาโดในไฟนี้ ที่จะโชว์ตัดเชือกว่าใครจะได้รับเลือกให้ไปชิงแชมป์เข็มขัดมวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวท